ปัง ตึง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 
ตึง
ตึงตึง
ตึงอ่ะลุกขึ้นเต้นลุกขึ้นเต้น
ตึงตึงนะโปเกมอนโปเกปัง
ตึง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  ตึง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 
เอาเอาเอา
ทีให้เต้นโชว์เหรอไม่เต้นตึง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  ไม่โชว์ละ
ไม่สนใจละ
ตึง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 
ตึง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  ไม่ตึงเลย
ตัวนี้ บางชอบธรรมชาติ
ฟังดูปลาไหม
น้ำไม่อาบ
น้ำไม่อาบ โดดลงไปเลย อาบน้ำ
อืมอืม
ตึงตึงเจ้าตึงตึงตึงเจ้าตึงตึงเจ้าตึงตึงตึงเจ้าตึงตึงเจ้าตึงตึง เอาแค่เนี้ย